เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนะครับผมลงคลิปต้นตะขบต้นนี้ไปนะเป็นต้นตะขบที่มันขึ้นเองแล้วผมตัดสินใจว่าจะตัดทิ้งดีหรือว่าจะเอาไว้ดีนะครับแม่ผมเนี่ยอยากให้เอาไว้นะผมก็เลยตัดสินใจเอาไว้มีหลายท่านช่วยให้คำแนะนำนะถึงข้อเสียของต้นตะขบนะครับข้อดีด้วยอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายผมก็เก็บต้นตะขบนี้ไว้นะครับแต่ต้องบอกว่ามาถึงตอนนี้นะครับผ่านมาสัก 2-3 เดือนเนี่ยตอนนี้มันมีลูกให้เราแล้วนะครับไอ้ข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเก็บเกี่ยวข้อดีของมันก่อนเลยนะครับอันดับแรกเลยคือเราได้ร่มเงาจากต้นตะขบครับ คนจะกินลูกก็สามารถกินได้นะนกเนี่ยมากินตลอดเลยนะครับแถมกระรอกที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยผมก็สามารถเก็บตัวลูกตะขบเนี่ยไปให้กระรอกกินได้แบบทั่วหน้าเลยทุกตัวเลยนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีของต้นตะขบนะครับที่เราได้จากมันแล้วในตอนนี้นะครับส่วนอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าถ้ามันส่งผลกระทบต่อบ้านเราหรือว่าอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยตัดเขาทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพามาดูประโยชน์ของต้นตะขบที่ปลูกไว้ในบ้านประมาณนี้นะครับ